เฮ้ย ตอนนี้ก็สงบสุขดีจริงๆเลยนมเย็น อยากให้เป็นอย่างนี้นานๆจัง ใช่ไหม โอเคนมเย็น ไปซื้อดังโงะให้หน่อยสิ เอ๊ะ ว่าแต่ใครมาเบิ้ลเครื่องเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ
หยุดนี่คือการปล้น
เอ๊ะ
ส่งเงินมาซะ
โอ้ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ เอ๊ะ เอ๊ะนมเย็น เมื่อกี้มีโจรมาปล้นคุณจูด้วยอ่ะ แต่ไปไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ขอกินดังโงะหน่อย